ก็เรียนท่านอาจารย์แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคน นะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ นี่คือคลิปนำเสนอ Digital System with IoT นะครับ ของ ของอาจารย์สุพจน์มาลานิยมนะครับ ผมชื่อนายภูมิ สลีวงศ์นะครับ รหัสนักศึกษา หนึ่งหกหกศูนย์เก้าศูนย์สามหนึ่งสองเก้า นะครับ ก็การนำเสนอในครั้งนี้นะครับก็ เป็นไปตามหัวข้อที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ Smart Farm หรือ Smart Agriculture หรือรู้จักกันในชื่อ เกษตรอัจฉริยะ คือการทำเกษตรในรูปแบบใหม่ที่นำเทคโนโลยีมาเพื่อใช้ทุ่นแรงและใช้ประมวลผลข้อมูล ในการบริหาร ทำงานเกษตรที่ส่งผลกระทบต่อผลผลิต Smart Farm จึงเป็นเทคโนโลยีที่นำมาใช้เพื่อคาดการณ์แนวโน้ม เพื่อปรับตัวให้สอดคล้องกับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นเอง Smart Farm มีความสำคัญอย่างไรในปัจจุบัน ในปัจจุบันปัจจัยหลายด้านก่อให้เกิดความเสี่ยงและส่งผลกระทบต่อการทำการเกษตรมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โรคพืช โรคแมลง ฝนตกไม่แน่นอน ก่อให้เกิดปัญหาในการบริหารจัดการน้ำ เกิดพื้นที่น้ำท่วม แล้งซ้ำซากเป็นต้น การทำการเกษตรในรูปแบบเก่าอาจไม่สามารถสร้างผลผลิตได้ มากเท่าที่เคย ดังนั้น Smart Farm หรือ Smart Agriculture จึงเข้ามามีส่วนสำคัญในการใช้เทคโนโลยีเพื่อเก็บข้อมูล Data ในการผลิต ติดตามและวิเคราะห์กระบวนการทำงาน ตรวจสอบ คาดเดา อันนำไปสู่การปรับปรุงและกระบวนการในการทำงาน รวมไปถึงการทุ่นแรง การทำเกษตรกร ตั้งแต่การปรับพื้นที่ เตรียมดินไปจนถึงการเก็บเกี่ยว ผ่านการใช้เครื่องจักรกลอัจฉริยะเพื่อลดต้นทุน เพิ่มการผลิต ให้การเกษตร เรียกว่า Smart Farm เข้ามาช่วยได้ครบวงจรเลยทีเดียวนะครับ Smart Farm นะครับ จะหรือเกษตรอัจฉริยะเนี่ยจะช่วยในแต่ละขั้นตอนของการของงานเกษตรมีประสิทธิภาพมากขึ้นดังนี้นะครับ Precision Planting ลงเมล็ดพันธุ์ให้เหมาะสมกับดินตามประเภทของพืชด้วยปริมาณเมล็ดที่เหมาะสม Precision Fertilizing ให้ปุ๋ยในปริมาณที่แตกต่างกันตามความต้องการของธาตุอาหารในดินในแต่ละพื้นที่ Precision Spraying Spraying ฉีดสารบำรุงพืชนะครับ ส่วนอย่างสุดท้ายก็คือ Precision Irrigation นะครับ คือระบบให้น้ำอัจฉริยะนะครับ ซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างในนี้นะครับ มันจะสอดคล้องกับสิ่งที่เรียกว่า IoT ด้วยนะครับ หรือ Internet of Things นะครับ ซึ่งจะมีส่วนช่วยเป็นอย่างมากนะครับ ในเรื่องของระบบกล้องเซ็นเซอร์ กล้องตรวจจับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ภายใน Smart Farm อย่างที่สองนะครับก็คือ Digital System Digital System นะครับจะเป็นจะทำงานควบคู่กับระบบ ไอ โอ ที นะครับด้วยการเก็บข้อมูลจาก ไอ โอ ที นำเข้ามาสู่ในระบบคอมพิวเตอร์นะครับในรูปแบบของดิจิตอล ข้อมูลดิจิตอลนั่นเองนะครับ ซึ่งจะนำ ไปวิเคราะห์ในอีกในภายหลัง นะครับ ข้อดีของการทำการเกษตรอัจฉริยะนะครับ ก็คือเพิ่มผลผลิตและคุณภาพของการผลิต ลดต้นทุนการผลิต รักษาสิ่งแวดล้อม ทุ่นแรงเกษตรกร พัฒนาองค์ความรู้ยุคใหม่แก่เกษตรกร เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับการนำเสนอของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรือ มี คอมเมนต์อะไรที่จะติชมหรือว่าจะอะไรก็ตามนะครับ ก็สามารถทิ้งเอาไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วผมก็จะมา นั่งตามไล่อ่านดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ